สวัสดีครับ วันนี้เราก็มากับรายการตำนานผีทั่วโลกแล้วเย่เนี่ยรายการตำนานผีทั่วโลกของเราวันนี้ เราก็มากับแขกรับเชิญที่ไม่พิเศษเหมือนเดิม ก็คือ Mince My Mince นะครับไอ้ My Mince ที่กินแล้วอมแล้วชุ่มคอไม่เกี่ยวปะวะอ่าวันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่อง
โฆษณาให้เขาทำไม
ตำนานเอ่อผีสามหัว เป็นตำนานของญี่ปุ่น ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้เลยว่าตำนานมันเป็นยังไง เราก็ได้อยู่กับปรมาจารย์แห่งผีนะครับ นั่นก็คือคุณ
มิน
มินซี่ปี้กระจายนะครับ
เฮ้ย ต่อย
สวัสดีด้วย
สวัสดีค่ะ คือผีผีสาว เอ้ยผีสามหัวนี่คือเป็นตำนานของญี่ปุ่น คือมีซามูไรอยู่สามคน ได้ไปงานวัดแล้วแบบกินเหล้าเหล้าแล้วก็เมา แล้วแล้วสามสามคนนั้นก็คือแบบเป็นศัตรูกัน เป็นศัตรูกันแล้วแบบพอเมาปุ๊บมาเจอกันก็คือพูดดีๆแล้วนะแบบพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอคุยไปเรื่อยๆคือแบบอยู่ดีๆก็มาทะเลาะกันอะไรเงี้ยซามูไรคนซามูไรสามคนเลยชักดาบมาแล้วแบบฟันคอฟันคอกันก็คือแล้วพอคอคอของซามูไรสามคนนั้นก็คือตกตกในแม่น้ำอะไรเนี่ยการที่จะได้เจอผีผีสามหัวนั้นก็คือดวงจันทร์เต็มดวงแล้วจะมีวินแล้วจะมีสามหัวโผล่มาคือแบบเป็นเงาลางๆอาจจะไม่เห็นชัดเท่าไหร่มีแค่นี้
อ๋อก็เป็นเรื่องราวที่ไม่สยองเลยนะฮะอ่ะโอเค ก็เป็นเรื่องราวที่น่ากลัวกับตำนานของผีสามหัวของประเทศญี่ปุ่น ใครอยากลองหรืออยากรู้ก็ไปประเทศญี่ปุ่นเอาเอง บอกได้เลยนะว่าอยู่ที่ญี่ปุ่น แต่ไม่บอกว่าอยู่จุดๆไหนอ่ะ และวันนี้นะครับ เราก็ต้องขอลาไปก่อน และอย่าลืมชอบถูกใจ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ด้วย หรือกดติดตามครับ และก็
ไลค์ไลค์แฟนเพจด้วย
ใช่กดไลค์แฟนเพจเราด้วยนะก็คือแฟนเพจ
วิศวะละคร
วิศวะละครสั้น อย่าลืมมากดไลค์กันเยอะๆ เพราะตอนนี้สองร้อยแล้ว อยากได้สักล้านหนึ่งโอเคสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ